ขึ้นมา อะไรไม่ชัดมาข้างนอกนะมันไม่ชัด นี่มาตรงนี้ยกมา มาอีก เอาตัวนู้นมาด้วย เอามาคู่กันเลย บีบให้มันเข้ากันอ่ะเอาครีมเหลืองมาบีบไป วนก็บีบไปดิคอยอะไรหมดยัง
ออกแล้วครับ
เอาไปแจมาถอดไป22 24ปักใต้อ่ะ เอาลูกบล็อกมาด้วย บล็อก24แล้วเอา22ไม่อีกตัวหนึ่ง นั่นแหละเอาตัวใหม่มานั่นแหละ ถูกแล้วมา ยิงออกเลย เอา22คลายตัวนี้ก่อน19ออก เอา22หรือ19 19อันนั้นตีลงไปเอามือจับไว้เอาค้อนตี จับไว้แน่นแรง แรงเนี่ย จับไม้ พอแล้วถอดมือไป พอแล้วพอแล้วถอด19ก่อน เอาแหวนข้าง19มายังไม่ได้เอามานู่นยังอยู่เลย เอาค้อนน้อยมาด้วยหน่อยค้อนเนี่ย2-3อันนั่นน่ะ ตีไปตีมาทางนี้ เอาสกะค้อนมานี่ เอา19จับด้ามไป ตีไป เดี๋ยว ตีทีเดียวป๊อก อีก โอ้โห จับไม้ให้ล้มมาทางนี้ล้มมาเลย ขาดมาแล้วเนอะตีไป แรงๆเนี่ย พอแล้วได้แล้วถอดออกเลยนั่น ไปลากไอ้ที่ตีกากบาทออกมาไป ไง ไปลากไอ้ตัวตีกากบาทออกมาพอแล้วพอมันเสียเวลา ลากมาเลยนั่นน่ะ
หมดแล้วครับ
หมดยัง อย่าให้มือมันสั่นเนี่ยมือเองมันสั่น ว้าว ไปเนี่ย พอใกล้มากเดี๋ยวโดน จับไว้ตรงนี้ อ๋อจบ คิดว่า